สวัสดีครับ ผมเวียครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวช่วงกรุงธนบุรีนะครับถึงคลองสานนะครับเออมันก็มีแค่ช่วงเดียวนะที่เปิดให้บริการตอนนี้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เราไปชมกันเลยครับ ซึ่งสายสีทองนะครับใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ มากมายนะครับนะก็จะมีถึงห้าย่านด้วยกันนะครับหนึ่งนะคะก็จะเป็นย่านท่าดินแดงนะครับ จุดเชื่อมต่อของทางเรือและท่าดินแดงนะครับกับถนนสายหลักอย่างถนนสมเด็จเจ้าพระยาถนนลาดย่านะครับ แล้วก็มีร้านอาหารมากมายนะครับ ย่านนี้ ย่านที่สองนะครับเป็นย่านที่คลองสานนะครับ จุด จุดต่อเรือโดยสารทั้งเรือด่วนเจ้าพระยา เรือข้ามฟากไปยังศรีพระยานะครับ มีร้านค้าและร้านอาหารมากมายนะครับสามนะคะก็จะเป็นย่านวงเวียนใหญ่นะครับ ซึ่งจะจุดต่อ จุดต่อรถโดยสารสาธารณะนะครับ และรถไฟไปยังแถบชานเมืองนะครับ มีตลาดวงเวียนใหญ่ด้วยนะครับ นี่เป็นอนุสาวรีย์ของเอ่อพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสี่นะคะก็จะเป็นย่านไอคอนสยามนะครับ ภายในนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อเป็นห้างไอคอนสยามนั่นเองนะคะ เป็นอยู่ในโซนที่แบบย้อนยุคนะครับ ก็สามารถไปได้นะครับห้านะคะเป็นย่านลงหนึ่งเก้าหนึ่งเก้านะครับ ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมโดดเด่นนะครับ ด้านศิลปะไทยจีนนะครับ มีร้านอาหารร้านค้าร้านกาแฟมากๆมากมายเลยนะครับ ซึ่งความยาวของรถไฟฟ้านะครับ ความกว้างความยาวนะครับ ซึ่ง ประตูกว้างนะครับ หนึ่งจุดเก้า เมตรนะครับ หนึ่งตู้ยาว สิบสองจุดเจ็ดห้า เมตรนะครับ สองตู้ยาว ยี่สิบหก เมตรนะครับ ความสูงของพื้นรถนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง เมตร มีน้ำหนัก สิบหกจุดสาม ตันต่อตู้นะครับ ความสูงนะคะคือ สามจุดห้า เมตรนะครับ ความกว้างนะหน้าขบวนนะครับนะหน้ารถนะ กว้าง สองจุดแปด เมตรเลยนะครับ โดยที่มีระบบรถไฟฟ้าบอมบาริโอนะครับ รุ่น Innova เอ พี เอ็ม สามร้อย นะครับ มีระบบอาณัติสัญญาณความเร็วสูงสุดความถี่การเดินรถนะ อาณัติสัญญาณก็จะมี City Flow หกห้าศูนย์ ความเร็วสูงสุดก็คือ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ความถี่การเดินรถนะครับ ในชั่วโมงเร่งด่วนนะครับ ก็จะเป็น ห้าถึงหก นาทีต่อขบวนเลยนะครับ ข้อดีของสายสีทองก็จะมีดังนี้นะครับ และนี่นะคะเป็นกำหนดการการเปิดให้บริการนะคะก็จะมีการก่อสร้างต่างๆนะครับนี่จากห้าสองถึงหกหนึ่งเลยนะครับนี่ ซึ่งระยะที่หนึ่งนะคะก็จะถึงคลองสานจุดเชื่อมต่อสายสีแดงนะครับ แล้วต่อไปนะครับระยะที่สองก็จะ ถึงประชาธิปไตยครับเชื่อมต่อสายสีม่วงนะครับ ระยะที่หนึ่งก็จะมีระยะทาง หนึ่งจุดแปดสิบ กิโลเมตรนะครับระยะที่สองก็จะมี ศูนย์จุดเก้าห้า กิโลเมตรนะครับ ค่าโดยสาร สิบห้า บาทตลอดสายนะครับนะ ซึ่งแผนที่บริเวณสถานีนี้นะครับก็จะมีดังนี้นะครับเป็นของกรุงธนบุรีนะคะ จี หนึ่ง นั่นเองนะครับมีสี่ทางออกนะครับตรงที่ทางออกที่หนึ่งนะครับก็สามารถไปที่ไฮฟ์สาทรนะครับ แล้วก็คิวเฮาส์คอนโดสาทรนะครับ ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับโรงเรียนนานาชาติ International นะครับ Pioneers นะครับวัดทองเพลงนะครับนะ อันนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อทางออกที่สองนะครับสามารถไปที่วิลล่าสาทรคอนโดมิเนียมนะครับ ทางออกที่สี่นะครับก็สามารถไป เดอะวันแบงคอกสาทรตากสินนะครับ ได ไอ ไอ ดี โอ นะครับโมบินะครับสาทรตากสินนะครับ ส่วนทางออกที่สามนี้นะครับก็จะเป็นสามารถไปเปลี่ยนเส้นทางไปที่สายสีลมนะครับ บี ที เอส สายสีลมได้เลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับเป็นซอยกรุงธนบุรีห้านะครับอันนี้ก็จะเป็นซอยกรุงธนบุรีเจ็ดนะครับนะ ก็จะมีซอยกรุงธนบุรีนะครับแยกแยกไปนะครับอันนี้จะเป็น ตรอกปทุมวิทยานะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับคุณนักเดินทางท่องเที่ยวครับเป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกยังไงกับสายสีทองครับอ๋อเขาไม่น่าตอบเลยนะครับ เขาไม่อยากตอบเท่าไหร่นะครับไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวเราขึ้นกันเลยนะครับ เออ พี่ครับขออนุญาตสอบถาม ได้ไหมครับ เรื่องเกี่ยวกับรถไฟฟ้าสายสีทองครับ คือ ถ้าไปถึงรถไฟฟ้ามันสั่นนะครับ เออ
ทำไมรถไฟฟ้ามันสั่น
ทำไมรถไฟฟ้ามันสั่นใช่ครับ
เพราะว่ารถไฟฟ้าสายสีทองใช้รางแบบเป็นรางเดี่ยวนะครับ จะต่างจากรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่จะใช้
อ๋อ
รางรถไฟธรรมดา
อืมครับ
เวลาช่วงเข้าโค้งเนี่ยมันก็เลยจะกระตุกนิดนึง
อ๋อครับ ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น
นะครับมันใช้ราง
อ๋อ เป็นล้อยาง
ใช่
อืม อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอ ดี อาร์ เอ็ม นะครับ หรือ Dynamic Route Map นั่นเองครับ เออ อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าขบวนกันนะครับ ซึ่ง รถไฟฟ้านี้นะคะก็จะเป็นสายแรกเลยนะครับที่ เอ่อ ก็จะไม่มีไร้ก็จะไร้คนขับนะคะ เป็นแห่งแรกของประเทศไทยเลยนะครับนะ ก็อาจจะสั่นนะครับ เนื่องจากขบวนนะครับ ไม่ ไม่นิ่งนะครับ
โหลครับ อยู่บนรถไฟที่ไปไอคอนสยามเลย ไปเดินตรงไหนครับ
ซึ่งในขบวนนี้นะคะก็จะมีช้าบ้างมีเร็วบ้างนะครับ
ได้
ช้าก็จะช้ามาก ช้าเร็วก็จะถ้าเร็วนะครับก็เร็วมากเลยครับ ซึ่งอันนี้ใช้ล้อยางนะครับนะ อันนี้จะเป็นรถไฟฟ้าโมโนเรลนะครับ รางเบาด้วยนะ กล้องสั่นเลยทีเดียว ถึงจะเป็นรางเบานะ ถึงจะใช้ล้อยางแต่ที่สั่นเนี่ยเพราะว่ามัน เป็นสายแรกอะเนาะนะ มันช่วงใช้เป็นปีแรกนะครับนะ เดี๋ยวถ้าใช้จริงๆอาจจะไม่ไม่ค่อยเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ ถ้ามีเบื้องหลังให้ดูเลยนะคะ บอกเลยว่าสั่นมากๆ ถ้าไม่เชื่อก็มาลองดูได้นะคะนี่ แล้วจะเข้าสู่สถานีเจริญนครแล้วนะคะ นี่ สวยครับนี่เป็นทองมากนะคะ ดูดูเลยว่ามันเป็นสายสีทองนะคะ นี่ สวยมากอู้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  อันเดี๋ยวข้างหน้านี้จะเป็นโรงพยาบาลตากสินนะครับ ถึงเจริญนครแล้วนะครับ
เจริญนคร ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่อง
อันนี้นะครับ ซึ่งแผนที่บริเวณสถานีเจริญนครนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวสถานีนะครับ มีสาม สามทางออกด้วยกันนะครับ ถ้าใครนะครับจะไปไอคอนสยามนะครับ แนะนำนะคะให้ไปที่ทางออกที่สองนะครับ ซึ่งมันใกล้มากๆนะครับอันมันเหมือนจะมีสกายวอล์กนะครับนะ นะเป็นห้างไอคอนสยามนะ โดยที่ใครเนี่ยกำลังจะไปไอคอนสยามก็ไม่ต้องเดินแล้วนะครับ ใช้ไอคอนสยามเลยนะครับ ใช้สายสีทองนี้นะครับ ทางออกที่สามนะครับ ก็สามารถไปวัดโรงเรียนวัดสุวรรณได้นะครับ ทางออกที่หนึ่งก็สามารถไปบีควิกตรงนี้นะครับนะ ทางออกที่สองก็สามารถนอกจากไอคอนสยามนั้นเนี่ยก็จะมีคอนโดไอคอนสยามเจริญนครนะครับ คลองสานพลาซ่านะครับ โรงแรม มิลเลนเนียม ฮิลตันกรุงเทพนะครับท่าเรือไอคอนสยามก็สามารถไปได้นะครับ อ่ะไม่จำเป็นต้องแบบไปสะพานตากสินนะครับ แล้วก็นั่งเรือหรือว่านั่งกรุงธนบุรีจากของ บี เอส นะครับ แล้วก็มานั่ง shuttle bus แล้วนะครับ มานั่งสายสีทองได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่าเรือข้ามฟากนะครับยกยอคลองสานนะครับท่าเรือข้ามฟากนี้ครับ หรือว่าท่าเรือไอคอนสยามนี้นะครับ สามารถข้ามไปที่สี่พระยาได้นะครับ ซึ่งอยู่ในฝั่งของพระนครนะครับ จากธนบุรีนะครับ ไปอยู่ที่ฝั่งพระนครได้นะครับ ซึ่งด้านหลังผมนะครับนะ ก็คือห้างไอคอนสยามนั่นเองนะครับ ใครไม่รู้จักไม่ได้แล้วนะครับ ซึ่งสถานีที่สามารถมาเชื่อมได้นะคะ ก็เป็นสถานีของสายสีทองนะครับ นะก็คือสถานีเจริญนครนะครับ จี สอง ครับ ใครที่จะมาไอคอนสยามนะครับ ไม่จำเป็นต้องเดินรถมาแล้วนะครับ มานั่งรถหรือว่าจะเดินมานะครับ สามารถนั่งรถไฟฟ้าสายสีทอง ลงที่สถานีเจริญนคร จี สอง ได้เลยนะครับ ซึ่งเราสามารถ เอ่อไป ไป เชื่อมนะครับ ด้านบนผ่านทางสกายวอล์กด้านบนได้นะครับ นะเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะว่าด้านบนเป็นยังไงนะครับ ด้านล่างเราก็เชื่อมได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ครับ ซึ่งไอคอนสยามเนี่ยคือเขาสนับสนุนสายนี้ด้วยนะครับนะ เขาเป็นคน support ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูสกายวอล์กด้านบนกันเลยนะครับ นะ ดี อาร์ เอ็ม นะครับ ซึ่งสายนี้ก็จะมีสามสถานีนะครับ โดยที่สถานีระหว่างสถานีก็จะมีแค่สถานีเจริญนครแค่สถานีเดียวนะ เสียงประกาศก็เป็นรถเก้าอมฤตอมรดิตนะครับ คนเดิมเลยนะครับ
สถานีต่อไป สถานีปลายทางคลองสาน ประตูรถจะเปิดด้าน
ซึ่งนี้นะครับเป็นขนส่งมวลชนทางรองนะครับ
Next station คลองสาน Terminus station. Doors will open on
ซึ่งรถไฟฟ้าขบวนนี้นะครับ ไม่สามารถเชื่อมไปอีกตู้หนึ่งได้นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ และยืนคอยบริเวณประตู และยืนศีรษะและโปรดจับ
คิดโดนนิ้ว โดนนิ้วนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรนะขอโทษนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายกลับด้วยนะครับ เพราะเนื่องจากมัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะให้กลับนิดนึงเพราะ ระยะทางมันสั้น นี่ครับ ทางสั้นมากครับ ใช้เวลาแค่ประมาณหกนาทีเท่านั้นเองนะครับ นี่จาก
คลองสาน
รูปภาพในกล้องนะครับ
ประตูรถจะเปิดด้านขวา
นี่นะคะก็เป็นสถานีคลองสานนะครับ ซึ่งแผนที่บริเวณสถานีนะคะผมก็จะบอกเป็นคร่าวๆนะครับ อันนี้เป็นตรงสถานีนะคะ ซึ่งมีสามทางออกด้วยกันนะครับ ทางออกที่หนึ่งนะครับก็จะ มีตรงนี้ครับ สามารถเป็นไปทางแม่น้ำได้นะครับ เป็นคลองสานนะครับ ชื่อสานนะครับ ทางออกที่สามนะครับ ก็สามารถไปซอยสมเด็จเจ้าพระยานะครับ มันผ่าน วัดทองนพคุณนะครับ หรือว่าโรงเรียนวัดทองนพคุณลง หนึ่งเก้าหนึ่งเก้านะครับ หรือถ้า สามารถไปท่าเรือได้นะครับ อาจจะไกลหน่อยนะครับ ก็จะไปนี่ครับนะ สามารถดูเพิ่มเติมได้นะครับ ผ่านทาง บี ที เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ส่วนทางออกที่สองนะครับ ก็สามารถไปที่โรงพยาบาลตากสินได้นะครับสำนักงานเขตคลองสานนะครับ คอนโดบ้านเจ้าพระยานะครับ บัญญันทรีนะครับ Resident Riverside กรุงเทพนะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ อีกมากมายนะครับ นะเดี๋ยวเราไปถ่ายกันเลยนะครับ ขากลับแล้วนะครับ
All remaining passengers, please exit the train. Thank you.
นี่ก็จะเป็น รถไฟฟ้านะครับ นี่ เป็นเป็นบรรยากาศนะครับบนรถนะครับ นี่คือผู้เดินทางท่องเที่ยวนะครับนี่ อันนี้เป็นมุมมองคนขับนะครับ นะ
สถานีต่อไป เจริญนคร Next station เจริญนคร เจริญนคร ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between train and platform.
คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะที่ผมถ่ายด้วยชุดนักเรียน
สถานีต่อไป สถานีปลายทางกรุงธนบุรี ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้า บี ที เอส ได้ที่สถานี ขอบคุณค่ะ
นะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นอู่นะครับ ตรงนั้นเป็นอู่ป่ะครับ
อะไรนะ
ตรงนั้นนะครับด้านซ้ายอ่ะเป็นอู่ป่ะครับ
ด้านซ้ายใช่ไหมอันนี้เป็นโรงล้างรถไฟของเราครับผม
อ๋อ ขอบคุณนะครับ อันนี้ก็สามารถมองเห็นรถไฟฟ้าสายสีลมได้ นะครับ นี่รถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ ก็สามารถเห็นได้เลยนะครับนี่ มานั่งเล่นกันได้นะครับ แต่ ถ้าสิบห้าบาทตลอดสายปั๊บก็คือแบบ จะลงสถานีไหนก็สิบห้าบาทนะเหมือนกับที่เราไปนั่งรถ
กรุงธนบุรี
นั่งรถเมล์เลยนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ซึ่งแผนที่รถไฟฟ้าสายสีทองนี้นะครับ สายสีทองนี้นะครับก็จะมีสามสถานีนะครับในเฟสแรกนะครับก็คือ จี หนึ่ง เป็นกรุงธนบุรีนะครับ จี สอง เป็นเจริญนครนะครับ จี สาม ก็จะเป็นคลองสานนะครับเฟสที่สองก็จะเป็น จี สี่ ก็จะเป็นประชาธิปกนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มีแผนการก่อสร้างครับ กรุงธนบุรีนะครับสามารถเชื่อมกับ บี ที เอส สายสีลมสถานีกรุงธนบุรีได้นะครับนี่นะครับเป็น บี ที เอส นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่สถานีกรุงธนบุรีนะครับเป็นสีเหลืองนะครับคุณอยู่ที่นี่นะครับนี่เป็น นะคะอันนี้เป็นสัญลักษณ์นะครับเนี่ยอันนี้เป็นเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับอันนี้เส้นทางสุขุมวิทสีลมนะครับสถานีในอนาคตนะครับ อันนี้เป็นรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ รถไฟฟ้าสายสายสีม่วงนะครับมหานครสายสีม่วงนะครับอันนี้เป็นเส้นสายด่วนพิเศษนะครับ บี อาร์ ที เส้น Airport Rail Link ทางรถไฟแล้วก็สถานีเชื่อมต่อศูนย์ข้อมูลนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ แม่น้ำลำคลองนะครับ ซึ่งวิธีการไปนะครับจาก บี ที เอส สายสีลมนะครับสถานีกรุงธนบุรีนะครับ มาที่สายสีทองนะครับโดยที่เราจะผ่านสกายวอล์คนะครับเราก็ออกมาจากที่จุดจำหน่ายตั๋วนะครับ แล้วก็จะมีทางเชื่อมนะครับมา เลี้ยวกลับมาเลยนะครับอ่าหันหลังกลับมานะครับแล้วเราก็เดินตรงไปเลยนะครับ นี่ก็จะมี ป้ายบอกนะครับนี่รถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ นี่รถไฟฟ้าสายสีทองนะครับไปฝั่งนี้เลยนะครับไปทางลูกศรแล้วมันก็จะเขียนว่า รถไฟฟ้าสายสีทองนะครับนี่เลย มันจะเขียนว่ารถไฟฟ้าสายสีทองนี้นะครับ แล้วก็สามารถไปตรงนี้ได้เลยนะคะนี่ นะครับ หรือถ้าใครนะครับต้องการมาสายสีทองนะครับ แล้วลงมาแล้วนะครับจาก บี ที เอส สายสีลมนะครับ เราก็เดินมานะครับตามลูกศรนี้เลยนะครับ จะเขียนว่ารถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ Skytrain Gold Line นะเราก็เดินตามลูกศรนะ นี่เราก็ถึงแล้วนะคะสถานีกรุงธนบุรีนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ในการรีวิวสายสีทองครั้งนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปใหม่นะครับ